ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อะ
กด subscribe
แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้
เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะครับ กด sub กด sub กด sub กดไลค์กดแชร์กดไลค์
นี่นะนะให้ของขวัญวันปีใหม่นะ
ได้กินขนมฟรีแล้วกู กล่องมันของแม่กูเลยภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
ทรงผมวัยรุ่นสุโขทัยอืมน้องสาวพี่หล่อจากไรเลยนะไปขี่ควายสมทุ่งกับอ้ายบอ
ไม่ใช่ทรงจันหนวดเขี้ยวแต่เป็นทรงเสี้ยวหนวดหมา
ว้าวโรงแรมในประเทศไทยเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะ
อ่าใช่แล้วล่ะ
ตอนกลางคืนมีบริการรำชายให้ดูด้วยฉันชอบมากๆเลย
บริการรำอะไรนะฝรั่งกูเห็นผีแต่มันไม่เข้าใจว่าเป็นผีเว้ย
เมื่อผู้หญิงได้ตุ๊กตาหมี
โอ้ยน่ารักจังเลยขอกอดหน่อยน่ารักมากๆกอดหน่อยนะ
เมื่อผู้ชายได้ตุ๊กตาหมี
โอ้เรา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 อย่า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 กระสอบทรายดีๆนี่เอง
ชัดดาว
ไม่มึงไม่มีทางที่จะ shutdown คอมพิวเตอร์ของมึงได้หรอกนะนี่ไงก็ง่ายๆกูถอดปลั๊กแม่มเลยเฮ้ยนี่มัน
อัจฉริยะ
แผ่นซีดี Minecraft เครื่องอ่านแผ่นซีดี
ฮะ
ทำไมเป็นสี่เหลี่ยมวะ
เมื่อผมไปตัดผมช่างครับเอาออกนิดเดียวนะช่าง
อ่าได้เลยครับนี่เป็นไงหล่อหรือยัง
โอ้หล่อมากเลยครับผม
นั่นแหละพ่อหนุ่มส่องแค่กระจกไปพ่อหนุ่ม
รีวิวจากผู้ใช้จริง
<laughs> ใช่ของของเขาดีจริง
ของไม่ดีไม่เป็นอย่างนี้นะเนี่ยยังแนะนำบอกต่อในชีวิตผมไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามหรือในโลกโซเชียลผมก็จะเห็นมัน
โอ้โหไม่กางเกงลายช้างนี่
แม่บอก
แต่งตัวให้มันเป็นทางการหน่อยลูกให้มันเรียบร้อยหน่อย
อ๋อครับแม่
แต่งตัวอะไรของลูกเนี่ยก็ผมจะไปงานไมครับอ่ะผมเห็นตรงไหนอ่ะซาซาเกโยซาซาเกโยวันว่างๆก็ไปเข้าโบสถ์นำกัน
คุณได้พบห้องเช่าหรูราคาถูกเฮ้ยมันจริงหรอวะคุณได้ยินมาว่าห้องนี้มีผีแล้วอากาศก็เริ่มเย็นลงเฮ้ยอย่างนั้นก็คืนนั้นคุณจึงหลับสบายโดยไม่ต้องเปิดแอร์ <laughs> กำไรเห็นเห็น
ชายคนนี้กำลังใช้เครื่องปั่นไฟฟ้าที่ใช้น้ำมันเพื่อชาร์จรถที่ใช้ไฟฟ้าในการเดินทางเนี่ยมันอัจฉริยะชัดๆเทสลาได้สปอนเซอร์ชายคนนี้แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยปลานี่ทำไมมันคุ้นๆวะโอ้โหปลากล้ามใหญ่ในสปอนบ๊อบนี่เองนี่มัน inspiration มาจากของจริงชัดๆ
เมื่อเหล่าพลังงานทั้งสามมาเจอกันวิญญาณผีสัมภเวสี
เฮ้ยนี่พวกมึงเป็นใครกันเนี่ยเออมึงอ่ะเป็นใครอ่ะกูเป็นผีนะเว้ยเออกูเป็นวิญญาณสัมภเวสีจะทะเลาะกันทำไมวะพวกมึงก็เหมือนกันหมดนั่นแหละโกข้อสอบยังไงไม่ให้ครูรู้นี่ไงซ่อนคำตอบไว้ในเล็บไม่ว่าจะสูตรคณิตศาสตร์สูตรไหนฉันก็จำได้หมด
ปวดขี้แล้วเดินไปห้องน้ำอ่าฮะจะได้ขี้แล้ว พอถึงห้องน้ำแล้วขี้ไม่ออก
อืมทำไมมันขี้ไม่ออกวะหลับบนรถเมล์แล้วแสงมันส่องตาใช่ไหมนี่ใช้แบบนี้สิ
เฮ้ยมันใช่แบบนี้เหรอคิดว่ามันลองหัวมาตั้งนานแมงมุมบ้านผมตัวเล็กน่ารักมากครับแมงมุมบ้านผม
เอ้ยว่าไงเพื่อนกางเกงในนายเหลือสักตัวไหมฉันอยากจะเข้าไปอยู่
ดินเนอร์ที่หรูหราไม่จำเป็นต้องมีอาหารแพงแค่อาหารถูกๆอย่างต้มมาม่าก็สามารถทำให้เป็นอาหารที่หรูหราและแพงได้นี่ก็คือสาเหตุที่คนส่วนใหญ่ move on เป็นวงกลม
คนมีความจำให้ระลึกถึงวันนี้
โอ้ความทรงจำในอดีต
นี่แหละที่ไม่สามารถ move on ได้
move on ก็คือการละทิ้งถึงความเศร้าที่เคยผ่านมานะทุกคนนะเฮ้ยเดี๋ยวนะบอกกูทีนี่คือ Minecraft มึงจะตามมาทุกเกมไม่ได้นะ Among Us เมื่อผมจะไปงานคอสเพย์แต่แฟนบอกให้ซื้อผ้าอ้อมให้ลูกด้วย
โอเครีบซื้อรีบจ่ายตังค์แล้วรีบวิ่งเฮ้ยช่วงนี้นายดูโทรมๆนะนอนดึกหรือเปล่า
เฮ้ยรู้ได้ไงวะสภาพของผม
แค่มองตาก็รู้ว่าเธอนอนดึกแค่ไหน ขอบตาดำเธอนั้น มันดำซะยิ่งกว่าใคร
ครูไม่สนใจละเธออยากทำอะไรก็ทำเลยผมเอาหมูกระทะขึ้นมากินละผม search ว่ากะลามะพร้าวสิ่งที่ผมได้
อืมก็กะลามะพร้าวนี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวภาพสุดท้ายนั่นมันอะไรกันทรงผมกะลาในตำนานนี่หว่าแมลงวันตัวหนึ่งในเยอรมนี ที่แห่งนี้เคยมีอารยธรรมนะไอ้น้องเมื่อผมพยายามใส่ส้นรองเท้าสิ่งที่ผมได้
นี่แหละคือสภาพมือหลังจากที่กูใส่ส้นรองเท้าเสร็จที่เก็บของของแท็กซี่ในเม็กซิโกอืมทาโก้โบราณทรายใครพาเอาทาโก้มาไว้ในที่เก็บเอกสารวะ
ไอศครีมแบบตรงปก มันจ้องสิเลนคุณมันจ้องสิเลนคุณเด้อระวังเด้อน่ะนะมันจ้องเนี่ยได้น่ะมันจ้องเนี่ยมันสิเลนคุณนั่นน่ะ
ชายคนนี้สามารถเติมน้ำในที่รดน้ำได้โดยไม่ต้องเคลื่อนย้ายถังไปไหนเลย
โอ้โหนี่มันอัจฉริยะ ชาวสวน
ทำยังไงดีนะผลไม้มันถึงจะหวาน
ความคิดของผมก็แค่เอาน้ำตาลไปเทใส่พืชผลไง
ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำศัพท์ให้ตรงกับภาพให้ถูกต้องนะจ๊ะสีเขียวสีส้มสีฟ้าสีชมพูไหนสีกูคูกูเห็นแต่ขาวดำจะประหยัดงบไปไหนเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยว่ากูสอบตกเพราะอะไร
คุณอยู่หน้าคอมแล้วไม่มีเวลาออกกำลังกายงั้นเหรอฮะผมไม่เชื่อขณะผมยังสามารถเล่นคอมแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยได้เลย
อะไรมันจะรักสุขภาพขนาดนั้นวะ
เมื่อพูดถึงการลงโทษแบบหมู่ของอาจารย์ทั้งหลายเพื่อให้เด็กมีความรับผิดชอบร่วมกัน
ไม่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 ใช่
ครูขี้เกียจแยกเด็กปกติออกจากพวกเด็ก
ใช่ใช่นี่แหละกูเลยโดนเหมารวมไปด้วยเลยถึงแม้ว่ากูจะไม่ได้ทำอะไรผิดก็ตามเจ็ดสิบห้า หกสิบ สี่สิบห้า ยี่สิบห้าน่าจะเป็นเวลาที่เอาไว้ตากแดดว่าผ่านไปกี่นาทีนะครับ
ไม่ใช่ครับมันคืออายุครับอ๋ออืมคิดเป็นอย่างอื่นเลยนะเนี่ยเมื่อไปเข้าห้องน้ำบ้านเพื่อน
ไงมนุษย์ทำอะไรอยู่เหรอ
คุณจะรู้บ้างไหมว่าเก้าอี้นั้นก็เศร้าเป็น
เศร้าเลยกูใครนั่งขาเก้าอี้กูหักไม่รู้เอากูมาทิ้งเฉยเลยไปเที่ยวทะเลกับเพื่อน
เฮ้ยอะไรเพื่อนใส่ชุดดังเงือกเสร็จแล้วใช่ไหมเอาเตี้ยวพอสท่า
พวกกูก็จะบ้าๆบอๆประมาณนี้แหละเพื่อนบ้านพี่รวยนะพี่ใช้รถสปอร์ตไถนาน้องๆก็คนมันรวยอ่ะช่วยไม่ได้
เพื่อนถามทำไมมึงขาแข็งแรงจังวะผม
ฮะกูฝึกคาราเต้มาตั้งแต่เด็กแล้วเพื่อนที่คนอีสานที่ขาแข็งแรงเข้าไปใหญ่เพราะว่าส้วมแบบนี้มีเกือบทุกบ้านเลยบ้านใครมีส้วมแบบนี้บ้างครับคอมเมนต์ทีนะครับ
นี่เป็นซีนที่เศร้าที่สุดของนีโม่ The Cameraman มึงรีบเศร้ามึงรีบจบเถอะกูจะได้รีบถ่ายชื่อของปีศาจตัวนี้คือกอไก่วูตาตูขอไข่มูตาตูคอควายอูตาตูงองูวิไลวัน
ตอบงองูครับ
อ่านั่นมันชื่อแม่กู
รถพยาบาลกำลังไปรับคนไข้ในเกมซึ่งถูกเล่นโดยพยาบาลตัวจริงรอแป๊บนะคนไข้เดี๋ยวผมไปรับแล้ว
ทำไรอยู่ครับ
กินไก่อ่ะเนี่ยไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลย
เฮ้ยอย่ากินไก่หมดจานนะเพราะไก่หมดจานคือการหมดใจ
เสือกกูหิวกูจะแดกให้หมดเลย
เขาพยายามจะเล่นมุกลูกใจเย็นผมเล่นโทรศัพท์ของแม่ตอนกลางคืน
โอ้ยแสงโคตรสว่างเลย
วิธีขอฝนด้วยความเชื่อแห่นางแมวอย่างนั้นเหรอโอ้ยไม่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 ล้างรถใช่นี่แหละล้างรถปุ๊บฝนตกปั๊บไม่รู้เป็นอะไรโปรไฟล์บน Facebook โอ้โหสวยมากเลยวิดีโอคอลนี่กูคุยกับพ่อมึงอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยผมที่อธิบายให้ลุงคนหนึ่งว่าทำไมไก่ถึงเกิดก่อนไข่
ไร้สาระว่ะมันต้องมีไข่ก่อนนี่ถึงจะมีไก่มันจะมีไก่ก่อนไข่ได้ไง
ผมเวลาทำงานกลุ่มนี่คือเพื่อนนี่คือเพื่อนอีกคนนี่คือผม
ให้เพื่อนแบกไม่ได้ช่วยอะไรนะแค่อยากทำด้วยเฉย
เอาล่ะวันนี้ทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนกันยายนเดือนที่ผมนั้นจะลงคลิปเป็นพิเศษแต่ช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปน้อยหน่อยนะครับในประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วันนี้เพราะว่าผมอยากไปเที่ยวนะทุกคนนะก็นั่นแหละครับทำคลิปมาหลายวันหลายเดือนหลายปีก็อยากจะออกไปเที่ยวบ้างแต่ว่าผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างนะครับใครที่มีสถานที่แนะนำนะครับก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับผมสำหรับการเที่ยวนะและก็วันนี้ผมจะมาบอกกับทุกคนว่าช่อง Easy Boy จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างขึ้นคลิปจะทำนานขึ้นอันนี้ไม่ใช่แบบว่าคลิปจะลงช้าขึ้นอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะครับคลิปจะทำนานขึ้นอยากจะทำให้มันมีคุณภาพมากขึ้นนะทุกคนนะอันนี้ก็คือมามาบ่นให้ทุกคนได้ฟังไม่ใช่บ่นสิให้ให้ข้อมูลกับทุกคนได้ฟังว่าถ้าบางครั้งคลิปมันช้าบางครั้งคลิปมันลงไม่ตรงเวลาก็อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้นะครับผมและคลิปนะครับก็จะลงทุกวันนะครับเวลาสี่โมงเย็นนะครับผมหรือว่า สิบหกนาฬิกาแล้วก็มี short ด้วยนะครับส่วนช่องสำรองนะครับผมอย่างเช่นเบสไวหรือว่าเกเรดูมีมนะครับผมในอีกช่องช่องต่อไปนะก็จะลงอย่างสม่ำเสมอนะครับน่าจะอาทิตย์ละสองคลิปอาทิตย์ละหนึ่งคลิปอะไรก็ว่าไปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็จะมีเรื่องที่แจ้งแค่นี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณแฟนอาร์ตท้ายคลิปครับผมไป